วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ ที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ผู้ใฝ่ธรรม ผู้ปรารถนา การหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ได้ตั้งใจมาวัด เพื่อมาทำหน้าที่ ของชาวพุทธ คือมาศึกษาพระธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วหลังจากนั้นก็ นำเอาคำสั่งคำสอนที่ได้ศึกษา ไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผล คือการหลุดพ้น จากความทุกข์ ตามลำดับขั้นต่อไป ณ สถานที่แห่งนี้ ในเบื้องต้น30 นาทีแรก ก็จะเป็นการแสดงธรรม แสดงคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้ เรียนรู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง หลังจากนั้นอีก30 นาทีก็จะเป็นช่วงของการปฏิบัติธรรม คือเป็นช่วงของการนั่งสมาธิ ทำใจให้นิ่งให้สงบ ให้เกิดความสุข ที่ยิ่งใหญ่ กว่าความสุขทั้งปวง และเกิดอุเบกขา เกิดพลังที่จะต่อสู้ กับอำนาจของกิเลสตัณหา โมหะอวิชชาให้หมดสิ้นไปจากใจได้ สำหรับธรรมที่จะเอามาแสดงในวันนี้ ก็มีหัวข้อว่า ไม่มีใครในโลกนี้ ที่อยู่เหนือกฎแห่งกรรม ทุกคนที่มาเกิดในโลกนี้ ต้องอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งหมด และกรรมนี่แหละเป็นผู้ที่พาให้สัตว์โลกทั้งหลาย มาเกิดในโลกนี้กัน มาเกิด สูงบ้าง เกิดต่ำบ้าง เกิดรวยบ้าง เกิดจนบ้าง เกิดดีบ้าง เกิดชั่วบ้าง เกิดฉลาดบ้าง เกิดโง่บ้าง เกิดเก่งบ้าง ไม่เก่งบ้าง ความแตกต่างของทุกๆคนที่มาเกิดในโลกนี้ ล้วนมีสาเหตุมาจากกรรม คือการกระทำ ทางกายทางวาจาและทางใจ ในอดีตชาติ จึงทำให้ผู้ที่มาเกิดไม่เหมือนกัน ดัง คำสอนที่ทรงตรัสไว้ว่า พวกเรา